เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 แฟนเพจ ศูนย์ควบคุมกล้องวงจรปิด CCTV เทศบาลตำบลท่าสายลวด รายงานเหตุระทึก ซึ่งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ช่วงตี 1 ครึ่ง โดยเมื่อเวลา 1:30 น.มีเหตุชายร่างท้วม ถอดเสื้อ ใช้อาวุธปืนยิง บริเวณหน้าตู้ห้วยบง 1 นัด ตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ต่อมาเวลา 1:48 น.ชายรูปร่างท้วม สวมหมวกกันน็อก ถือปืนลูกกรดยาว วิ่งไปทางร้านสะดวกซื้อตาลเดี่ยว ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด เจ้าหน้าที่สภ.แม่สอดทำการปิดล้อมผู้ก่อเหตุไว้ได้ ที่ปั๊มน้ำมันแยกแม่สอด อยู่ระหว่างรอญาติมาเจรจาต่อไป โดยมีรายงานว่าบิดาเป็นตำรวจที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว ทั้งนี้เมื่อตำรวจจะเข้าไประงับเหตุ กลับถูกชายดังกล่าว ยิงใส่รถตำรวจตราโล่จำนวน2 นัด กระสุนถูกบริเวณข้างรถยนต์ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตราย ทว่าเหตุการณ์ยังไม่คลี่คลาย เพราะเมื่อเวลา 6 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แม่สอด ยังคงปิดถนนหน้าสามแยก เทศบาลนครแม่สอด เนื่องจากพบคนคลั่ง มีปืนติดตัว และยิงเป็นระยะ เบื้องต้นพื้นที่ไม่ปลอดภัย แจ้งถึงผู้ไม่เกี่ยวข้องงดผ่านเด็ดขาด เนื่องจากคนคลั่งยิงปืนออกถนนเป็นระยะ เวลา 7:20 น.ตำรวจสภ.แม่สอด เข้าช่วยเหลือพนักงานปั๊มน้ำมัน หลายคนติดอยู่ในที่เกิดเหตุได้สำเร็จ ส่วนชายคลั่งยังคงจับกุมตัวไม่ได้ หลังยิงปืนใส่ตำรวจหลายนัด ตำรวจต้องปิดถนนหน้าเทศบาลนครแม่สอด เวลา 8:10 น.สถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก แจ้งความคืบหน้ากรณีมีคนใช้อาวุธปืนกราดยิง เป็นชายรูปร่างอ้วน ขับรถกระบะสีดำ โดยประสานเจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยเฉพาะกิจราชมนู สนับสนุนภารกิจ พิกัดล่าสุด คนร้ายมุ่งหน้าแยกสิรินิยม ล่าสุดเวลา 8:18 น.เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว พร้อมคุมตัวชายคลั่งส่งโรงพยาบาลต่อไป เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต